นะครับผมสวัสดีครับวัยรุ่นสำหรับ EP นี้นะครับ แม็กโคแท็กตกนะครับ ขึ้นได้หรือเปล่า จะขึ้นยังไงครับวิธีขึ้นแท็กตก <laughs> ซับซ้อน จะขึ้นยังไงล่ะครับ ชมกันนะครับ แท็กหน้าตก ถอยหลังไปอีก ถอยไปอีกเป็นแห้งก่อนผมเป็นแห้งผมไม่พอ เกือบเกือบ ลำบากนะครับวันนี้ หินใหญ่ สถานที่ก็แคบ เละด้วยครับโอ้โห ดูกันยาวๆครับ